วันหยุดยาวใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ เชื่อว่าในตอนนี้ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์น่าจะอยู่ระหว่างการเดินทางกลับเข้ามาทำงานนะคะ หลายๆคนเนี่ยใช้ชีวิตใช้เวลาวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยอยู่บนรถโดยสาร หรือว่าไปรอไฟลท์เครื่องบิน ส่งผลให้การจราจรในหลาย ๆ ช่องทางขณะนี้เนี่ยเริ่มที่จะหนาแน่นนะคะคุณภัทรชัย
ถ้าพูดถึงเรื่องของการเดินทางอยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ถนนมิตรภาพนะครับถนนมิตรภาพเนี่ยเริ่มตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมายาวไปจนถึงจังหวัดหนองคาย วันนี้ประชาชนนะครับเริ่มเดินทางกลับเข้ากทมกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ปริมาณรถเริ่มหนาแน่นแล้วก็เคลื่อนตัวได้ช้า มีรถติดสะสมหลายกิโลเมตรนะครับการเดินทางตอนนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภนะครับรายงานสดมาจากจังหวัดนครราชสีมาเชิญครับ
คุณออนศินีคุณภัทรชัยคะการจราจรบนถนนมิตรภาพเจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ว่าวันนี้นะคะคาดว่าจะมีปริมาณรถหนาแน่นและมากที่สุดนะคะสำหรับการเดินทางกลับไปยังกรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะซึ่งทำให้บรรยากาศขณะนี้นะคะมีปริมาณรถค่อนข้างติดสะสมซึ่งตลอดเส้นทางจากจังหวัดขอนแก่นจนเข้าสู่เขตจังหวัดนครราชสีมานะคะทีมข่าวก็สังเกตเห็นค่ะว่าตลอดเส้นทางนะคะมีรถจอดเสียอยู่ข้างทางรายทางเลยค่ะจึงได้เข้าไปสอบถามตามอู่ซ่อมรถนะคะก็ทราบว่าหลายๆคนนะคะไม่ได้มีการตรวจเช็คสภาพรถค่ะทางอู่เองก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ให้มีการตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทางในช่วงเทศกาลแบบนี้ค่ะ ไปดูภาพบรรยากาศการจราจรก่อนนะคะทีมข่าวได้บินสำรวจภาพเส้นทางการจราจรบนถนนมิตรภาพระหว่างถนนมิตรภาพบริเวณแยกประทายอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาปริมาณรถมากนะคะรถที่วิ่งจากอำเภอประทายนะคะก็คือจะเลี้ยวซ้ายมารวมกับรถที่วิ่งมาจากจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาก็ทำให้มีรถติดสะสมจากทั้งสองเส้นทางรวมระยะทางนะคะไม่น้อยกว่า 20 กิโลเมตรค่ะรถใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงติดสะสมถึงแยกตลาดแคที่ตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูงซึ่งเป็นเส้นทางที่เชื่อมไปยังอำเภอพิมายค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะทาง เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการควบคุมการจราจรค่ะทำให้การจราจรที่ชะลอตัวสลับหยุดนิ่งนั้นก็ทำให้ผู้ขับขี่ต้องชะลอและแตะเบรกเป็นระยะระยะทำให้รถยนต์ที่ขับทางไกลนะคะทีมข่าวก็สังเกตเห็นรถยนต์จอดเสียข้างทางหลายคันเลยค่ะจึงได้แวะเข้าไปสอบถามที่อู่ซ่อมรถนะคะบริเวณแยกประทายค่ะเจ้าของอู่ก็บอกว่าไม่เพียงแค่วันนี้นะคะที่มีรถเสียค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่รถขาเข้านครราชสีมาเริ่มมีรถเสียริมถนนจำนวนมากเฉพาะที่ได้รับแจ้งให้ออกไปตรวจสอบหรือว่าซ่อมนะคะก็ประมาณ10คัน ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีปัญหาระบบเกียร์ค่ะเพราะว่าแตะเบรกเรื่อยๆรวมทั้งการเดินทางระยะทางไม่น้อยกว่า10 ชั่วโมงก็ทำให้พัดลมแอร์มีปัญหาบางคันก็ประสบปัญหาหม้อน้ำรั่วมีปัญหาหม้อน้ำแห้งนะคะเพราะว่าไม่ได้มีการตรวจสอบก่อนออกเดินทางไกลค่ะ
หม้อน้ำส่วนมากเป็นพลาสติก ไม่เกิน5 ปีนะครับส่วนมากก็ใช้เกินเป็น10 ปี วิ่งมาก็มันแตกกลางทาง แอร์นี่มันก็ ส่วนมากน้ำยามันจะขาดรถใช้มาอย่างเดียวตอนใช้งานอยู่มันก็เย็นพอเราวิ่งยาวอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะรถติดอย่างเงี้ย น้ำยาไม่พอความร้อนมันก็มันเย็นไม่ถึงนะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เกียร์ออโต้อะ เกียร์ออโต้มันเกียร์ออโต้จะพวกออโต้มันจะมีปัญหานิดนึงคือหนึ่งแตะเบรกแตะเบรกวิ่งไปปุ๊บจะเกียร์ไม่เปลี่ยนอ่ะเพราะว่าช่วงจะเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็เบรก ไฟมันจะชอบโชว์พวกนี้ไฟพวกไฟมันจะชอบโชว์แค่นั้นเองนั่นเลยครับ
ก็จะเป็นปัญหาซะส่วนใหญ่
ไฟพวกแอร์ได้นั่นแหละเพราะว่าเราวิ่งรถมันไม่ได้เป่านะ มันร้อนที่นี่ควนพวกถ้อยเสียพวกนี้อากาศร้อนอย่างนี้
ทีมข่าวนะคะจึงได้สอบถามนะคะเทคนิคการตรวจสอบรถเบื้องต้นก่อนออกเดินทางนะคะซึ่งทางเจ้าของอู่เองก็แนะนำการตรวจสอบรถเบื้องต้นค่ะว่าอยากจะให้ตรวจสอบหม้อน้ำและตรวจวัดน้ำมันเครื่องนะคะซึ่งหากต่ำกว่าจุดที่วัดระดับน้ำมันเครื่องกำหนดนะคะก็ให้นำเข้าอู่ก่อนออกเดินทางเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางและเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุค่ะ คุณออนศินีคุณภัทรชัยคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้นะคะเรียกว่าแยกตลาดแคค่ะซึ่งเชื่อมต่อไปยังอำเภอพิมายนะคะถนนที่เห็นภาพอยู่ตรงหน้านะคะก็คือเส้นทางมิตรภาพที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะก่อนหน้านี้นะคะสัญญาณไฟจราจรก็เป็นแบบอัตโนมัตินะคะแต่เมื่อใกล้ข้ามเข้ามาค่ะทางตำรวจทางหลวงเองก็ได้เข้ามาใช้เป็นสัญญาณในระบบมือนะคะก็คือจะต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยควบคุมสัญญาณไฟแบบนี้ค่ะโดยใช้วิธีการสังเกตปริมาณรถนะคะเพราะว่าจุดนี้ค่ะหลายๆปีก่อนเคยมีการทดลองปิดแยกแล้วนะคะแต่อย่างรถที่เห็นเนี่ยค่ะที่กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ไปอำเภอพิมายเนี่ยก็มีปริมาณมากเช่นกันค่ะทำให้ไม่สามารถปิดแยกได้เพราะจุดนี้นะคะกว่าจะไปกลับรถนะคะก็คือไกลกว่า5 กิโลเมตรค่ะซึ่งทำให้รถนั้นติดสะสมมากกว่าเดิมค่ะ ค่ะคุณออนศินีคุณภัทรชัยคะสำหรับจังหวัดนครราชสีมานะคะจากการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่ค่ะคาดการณ์ว่าวันนี้ปริมาณรถจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนค่ะเพราะว่าหลายคนเองก็อยากจะให้ไปถึงกรุงเทพมหานครหรือว่าหมุดหมายปลายทางในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อที่จะได้พักผ่อนเพราะว่าบางคนนะคะก็อาจจะเริ่มทำงานในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้หรือเช้าวันที่18 เมษายนค่ะ